สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ID เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ TP7 รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ID ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ID เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย 100%ทาง TP7 จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่Hutton Channel เช่นเคยในวันนี้เรามาอยู่กับ Challenger Skill นะครับปรับใหม่ XQ คอนเทนต์นี้โคตรน่าสนใจเลยนะครับสำหรับ spell ที่เขาปรับมานะครับผม cooldown อันเก่ามัน 90 วิ cooldown อันใหม่มัน 60 วิแต่ถ้าฆ่าฮีโร่ได้เนี่ย มันจะลด cooldown ทั้งหมดนะครับ 90% Challenger Skill นี้นะครับ 90%ก็คือ 6 วินั่นเอง เดี๋ยวจะลองทำให้ดูเลยถ้าโซโล่ได้ก่อนนะ แล้วก็วันนี้นะครับมี Zip มันหลุดมาก็เลยต้องเล่นนะครับ ผมก็เลยต้องโยกมาเป็น support นะครับ เอาเป็นอาต้าเลยก็เป็นตัวที่แก้ทางมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วนะครับ เรามาตอม offlane เลยโดนบ่อย ขอทำบ้างแล้วกันแล้วสองพอดีครับ ลากเข้ามานี่ครับผมกด execute 6 วินาที กลับมาใช้ได้ใหม่ แต่ถ้าลัดไม่ได้ก็ 60 วินาทีนะครับ โคตรน่าสนใจผมคิดว่าโคตรน่าสนใจเลย Challenger Skill นี้ พวกสายแท้งน่าจะใช้กันเยอะขึ้นนะครับ เนี่ย
A little happiness goes a long way.
ไม่ให้ลิงหรอก นี่ไงแล้วผลักเข้าครับผม แล้วเราพลังแฝงเผาเข้ามาด้วย อย่างนี้ซิปเจ็บเลยครับ ไม่ให้ลิงแล้วระเบิดเข้าไปอีกจังหวะนี้ แต่ใช้ค่อนข้างที่จะโอ้โหถ้ากดพลาดทีก็60วินะค่อนข้างที่จะนานอยู่นะครับแต่ก็ไม่นานเท่า patch ก่อน ถือว่าโคตรจะดี patch ใหม่ก็มึนๆอยู่นะครับบางทีก็ติดคือช่วงนี้ติดคือบ่อยมาก แล้วเพื่อนเล่นตัวนี้กันก่อนครับลิงก์เข้าไปฮะ เพื่อนเอา Dark Slayer แล้วกันนะครับ มาตรงนี้นะ 3-4 ตัวนะตรงนี้ยังไงก็ต้องเปิดแถวนี้มา ปรับเยอะมากนะครับ patch นี้เรียกได้ว่า Dark Slayer อะไรอย่างเงี้ย ตันป้อมโคตรเดือด เรียบร้อยหรือเปล่าแล้วขังก่อนครับ เอ้ยโอ้โหไปทางโน้น เนี่ย บางทีมันเดินแบบติดคืออย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยชินเนี่ย แล้วผลักตรงนี้เลย คุณอมไปครับแต่ว่าลอริออนสไลด์ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปรับให้เพื่อนก่อน เข้าไปรับให้เพื่อนนะแต่ว่าต้องหลบด้วยนะหลบ skill นะครับจะแบบไปรับดอกด้วยตายดีครับ ตายดีครับแบบนี้ เอาไปหนึ่งทีโอ้โหดู execute โดนใจสายแทงแน่นอนนะครับผมสาย support วันนี้มาเอาใจสาย support เลยก็ผมคิดว่าต้นไม้ก็น่าจะโหดอยู่ flicker มาหรือว่าเอาระเบิดมาอะไรอย่างเงี้ย ไว้เกินเลย นี่กูขังไว้ก่อนเลย เดินครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งดอกโอ้โห นี่ไม่ใช่ support นะครับนี่มัน fighter roaming ไปกันต่อครับตอนนี้ ซิปเล่นโคตรลำบาก โดนเข้าไป3 นาทีครึ่งโอเคถอยก่อนนะครับเดี๋ยว4 นาทีเราค่อยมาว่ากันด้านบนอีกที เราจะปล่อยสจวตเล่นไปเลยนะครับ มันเป็น carry อารมณ์คล้ายๆเอลสูยืนคนเดียวก็เก่งนะไอ้นี้เราก็มาเดินกับ พวกซิปก่อนนะ เดินเกมนะครับ เฮ้ย flicker ออกไปได้จังหวะนี้ ใช้ skill หนึ่งออกไปครับผมลอริออน no fight เอ้ยลอริออน no flick no fight no fight คืออะไรวะ โอเคบอกเพื่อนก่อนนะครับซิปมันขึ้นไปแล้ว แล้วผมเอาตัวนี้แล้วดีกว่าแล้วเผาครับ ขังไม่ให้ไปตรงนี้ <laughs> ฟาเลนมาแล้วสวยครับ เพื่อนมาปิดตรงนี้ได้ทัน เรื่อยหน้าก็เรียกได้ว่าโอ้โห ทันนะอยู่ทันเหตุการณ์นะครับแบบนี้ love เลย โอเคตอนนี้ต้องไปช่วยสจวตก่อนนะครับ ฮึบตัน โอ้เดี๋ยวโดดไม่โดดไม่จะ3 วิเพื่อน นี่เสียดาย ไม่งั้นเราก็ขังแล้วนะครับ รู้สึกว่ากดดันซิปได้ดีเลยถ้าซิปมันหลุดมานะผมไม่ค่อยชอบซิปเท่าไหร่ ไอ้ดีดิ เราไงดีวะเพื่อน กดดูเอาไงดี เราจะอยู่หรือเราจะไป เอาไม่เลยดีกว่า นี่กดดันไปครับ โอเคเอาแท็บออกก่อน ตอนนี้เรากลับบ้านแล้วก็นี่ครับสองเผาเลยรู้สึกว่า เพื่อนๆเห็นไหมว่าเราเผาโคตรแรงนะเผาซิปโคตรแรงแล้วถ้าผมขึ้น ก่อไฟผมคิดว่าน่าจะเผาแรงกว่านี้นะครับกดดันซิปเลยอ่ะ มันจะเป็นแบบอารมณ์แบบคู่กลางเนาะยังไงกลางเราเป็นโคตรเก่งอยู่แล้วเป็นลิลิน่านะครับ ตัว meta โอเคตอนนี้ต้องสลับแล้วโอ้ ด้านล่างป้อมก็แตกแล้วนะครับ จริงไปโซนให้เพื่อนก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้ ตีก็ได้ฮะ อยู่กับสจวตบ้างอะไรอย่างเงี้ย เอาการเงินเล็กน้อยนะครับแล้วก็นี่ไปเล่นกับเลน่าต่อนะเล่นกับคู่กลาง อย่างน้อยเราก็ต้องแบบยืนให้เห็นนะ ให้ซิปเห็นหน้านะครับ ชิบหายแล้วรอดมาเนี่ย เพื่อนใช้ติไปแล้วด้วยแลกเลือด ถ้าไปทันแล้วดูจังหวะกลิ้งไปทัน เรียบร้อย เรือผีสิง เรือผีสิงเรียบร้อยครับผม โอ้โหมาได้ทันพอดี ประมาณนี้ถ้าแบบว่าซิปมันจะกลิ้งอะไรอย่างเงี้ย ใช้อติไปเลยนะครับมันก็จะแบบสะท้อนนะเหมือนติดขื่ออารมณ์แบบติดขื่อนะครับ ต้องเสีย flicker อย่างน้อยฝั่งเขาต้องเสีย flicker นะครับ คือจะกดดันโคตรดี เห็นไหมเมื่อกี้ผม last ไม่ได้นะ execute ก็จะรี cooldown อยู่ที่60นะครับ เดินแบบว่าไม่เกรงกลัวซิปเลยฮะ อุดปักเขาให้ถอยก่อนตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะเกมตามแต่ว่าโดนลุมก็ตายอยู่ดีเนี่ย มาเอาการเงินกับเพื่อนเล็กน้อยเนี่ย ปึ๊บจึ๊บตันไป2แล้วขังตัวนี้นะครับที่หายแล้วเอาออกก่อนก็ได้เอาออกก่อนก็ได้ขอโทษ ขอโทษครับ ไม่มีให้สไลด์เลย เราสามารถสไลด์แบบผลักฮีโร่เข้าแบบเข้าขื่อได้นะครับเขาก็จะ stun เลยโคตรดีเลยโคตรดีเลย จะโหนไปไหนก็ได้นะแต่ว่าฟอร์เรนจังหวะนี้พลาดครับ พลาดครับแล้ว ฝังเรียบร้อยครับผม <laughs> ระเบิดเรียบร้อยครับลาได้ด้วย เอาไป2ตัว โคตรเฟี้ยว เนี่ยจังหวะที่มันมีระเบิดได้มันจะเข้าได้เข้าเข็มมากนะครับ เลือดโลแล้วก็แบบระเบิดไป2ตัวเลย ไปละจ้าสไปเดอร์แมน เรือผีสิง ขังทีมตัวเองด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวคอนเทนต์เนี่ยเป็นระเบิดเดี๋ยวผมจะลองใช้กับพวก assassin ด้วยแต่ assassin เนี่ยมันผมคิดว่ามันจะลัดยากนิดนึง เพราะว่าด้วยตัวมันแรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสายแท้งผมคิดว่าน่าจะสนุกขึ้นใน patch นี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน Execute ท่านเพื่อนชอบ Execute แบบใหม่หรือว่าคิดว่าเอ้ย flicker มันก็ใช้ดีแล้วสำหรับตัวนู้นตัวนี้คือบางทีมันใช้ได้แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นสำหรับระเบิดนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันคอมเมนต์ไว้ได้กันได้นะครับผมก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม